คติธรรม แห่งชีวิตบทที่สิบห้า เลือดร้อน ความเป็นคนเลือดร้อน มีทั้งส่วนดีและส่วนชั่ว มันทำให้เกิดพลังขับดัน ในการ ทำอันใดอันหนึ่ง ที่โดยปกติเราไม่กล้าทำ แต่ความที่เลือดร้อนนั่นเอง ถ้าเราขาดสติและความรอบคอบ การทำอะไรลงไปก็มีทางพลาด ได้ง่าย เขาว่าคนหนุ่มมักเลือดร้อน แล้วค่อยเย็นลงตามลำดับตามอายุที่เพิ่มขึ้น ความมีเลือดร้อนควร นับว่าเป็นของดีของคนหนุ่มๆ แต่ถ้าจะให้ดี ที่สุดก็ควรหัดให้เป็น คนยับยั้งชั่งใจ พิจารณาความควร ไม่ควรอีกด้วย สมัยนี้ มักจะมีสิ่งแวดล้อมหลายอย่าง ที่คอยเพิ่มความร้อน ให้ยิ่งขึ้น ดังนั้น คนหนุ่มที่ไม่รู้จักเย็น เสียบ้าง ก็มีหวังเป็นเหยื่อของสถานการณ์ อย่างน่าเสียดาย มีคำของคนโบราณกล่าวไว้ อย่างน่าฟังว่า จงฟังหูไว้หูคอยดูไป ควรเชื่อใจ เราดีกว่า อย่าเชื่อยุ